ก็ขอสวัสดี พี่น้องชาว Facebook เรียว และช่อง YouTube ไพศาล นครอินดี้นะครับ ตอนนี้ครับผมได้บ่อปูนซีเมนต์มาอีกบ่อหนึ่งครับ ที่อยู่สวนนะครับ แต่ยังไม่ได้มีเวลาเอามาเพิ่งเอามาเมื่อวานนะครับ ก็จะทำการฉาบปูนรอบข้างครับเหมือนยาแนว ไม่ให้น้ำมันรั่วซึมนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีแรงทำครับ โครงการก็จะเลี้ยงปลาดุกอีกครับ ปลาดุกเลี้ยงง่ายครับ ครับปลาดุกก็อยู่อีกบ่อฝั่งโน้นครับกำลังโตได้ที่ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นปลาที่ได้มาครับ นี่ครับ อ่างนี้ก็จะเป็นปลาสวยงามครับ นะครับ อยู่ข้างหน้าอีกสองบ่อครับ ก็วิธีทำมันก็ไม่ยากครับ เมื่อก่อนไม่เคยมีความรู้ทางด้านบ่อปูนซีเมนต์ครับ ในการเลี้ยงปลานะครับ ก็ปลาดุกนั้นเป็นปลาที่ผมชอบกินนะครับ เดี๋ยวจะต้องยาแนวปูนนะครับ แล้วก็ยาแนวปูนให้มันได้ที่นะครับ มันก็รอแห้งนะครับ แล้วก็เราจะใช้สารส้มแช่ไว้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ว่าได้ครับหรือ4-5 วันประมาณนี้ครับ ถ้าเร็วสุดก็ประมาณ 4-5 วัน แช่สารส้มเพื่อตัดความเค็มของปูนออกครับ แช่จนกว่าจะได้ที่ครับ เหมือนกับบ่อนี้ครับ บ่อนี้ผมแช่ไว้ประมาณสัก 4-5 วันเหมือนกัน เกือบอาทิตย์หนึ่งถึงมันจะอยู่ได้ครับนี่ครับไอ้บ่อนี้ครับ มีตัวฝาเปิดมันมาอยู่แล้วครับ ตัวฝาเปิดมันมาอยู่แล้ว ฝาปิดไม่ใช่ฝาเปิดนะครับ มาอยู่แล้วครับนี่ครับ ส่วนตัวนี้เทปูนแบบว่าไม่มีตัวฝาปิดนะครับ มันก็เลยออกมาทรงนี้ครับทีนี้ครับก็จะมีฝาปิดอยู่อย่างนี้ครับเนี่ยรองไว้แล้วครับเราแต่เวลานะครับทำการเทปูนเพื่อไปปิดรอยรั่วด้านข้างๆนะครับข้างๆข้างๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยครับ